สวัสดีครับ อยู่กับโชคชัยเจริญทรัพย์นะครับ เมื่อนี้พาเบิ่งแมคโครครับพี่น้อง แมคโครโกเบพี่น้อง โกเบโก้ นี่นะครับพี่น้อง มาเบิ่งการใช้งานใช้การครับพี่น้อง การใช้งานเป็น นี่ครับ ของดีราคาถูกจัดให้อีกคันแล้วพี่น้อง เบิ่งครับพี่น้อง เพิ่นว่าสิขายนะครับ ราคา 130,000 ครับพี่น้อง 130,000 นี่ครับ FC ท่านไหนสนใจอยากเอาไปใช้งานใช้การนี่ได้การครับพี่น้อง ใช้งานรับจ้างหาเงินหาคำมันๆ ครับ ได้การเลยพี่น้อง เป็นแมคโครโกเบ 75 ครับพี่น้อง โกเบ เนี่ย FC ท่านไหนมองหาครับอยากได้ เอาแมคโครไปใช้งานครับพี่น้อง หรือว่าไปลอกนาครับพี่น้อง หรือว่าไปลอกนา จกคลองครับพี่น้อง จกสระได้การครับพี่น้อง แมคโคร เบิ่งครับพี่น้อง ปั๊มดี เครื่องดีครับ ใช้งานได้การครับพี่น้อง FC ท่านไหนสนใจครับอยากได้แมคโครเอาไปใช้งานหาเงินหาคำได้มันๆ ได้หลายๆ ครับพี่น้อง พี่น้อง FC ท่านไหนสนใจอยากเอาไปใช้งานครับพี่น้อง เป็นแมคโครโกเบพี่น้อง ใช้งานได้ปกติครับพี่น้อง FC ท่านไหนมองหาครับอยากได้ ราคา 130,000 ครับ 130,000 สามารถต่อรองได้พี่น้อง สามารถต่อรองได้เหมือนเดิม ของดีราคาถูกครับพี่น้อง พี่น้อง FC ท่านไหนสนใจครับอยากได้ โอ้ เบิ่งครับพี่น้อง สนใจครับพี่น้อง อยากได้ เพิ่นตั้งราคาไว้ 130,000 ครับพี่น้อง 130,000 เพื่อต่อ สามารถต่อรองได้ครับ รถอยู่ที่บ้านโนนเสาขอนครับ รถอยู่ที่บ้านโนนเสาขอน ดอนเขือง อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครครับ เหมือนเดิม ของดีราคาถูกครับพี่น้อง นี่ครับ ถ้าท่านไหนสนใจอยากได้แมคโครไปใช้งานครับ โอ้ สามารถลอกนานี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวนี้เพิ่นกำลังลอกนาครับพี่น้อง เบิ่ง โชคชัยกำลังเอามาลอกนาครับ ถ้า FC ท่านไหนครับสนใจได้แมคโครครับ นี่ต้องมาเบิ่งการใช้งานใช้การครับพี่น้อง เบิ่งการใช้งาน ว่ารถเพิ่นสิดีปานใดครับพี่น้อง นี่ครับ ถ้า FC บ่เชื่อก็มาลองรถได้ครับพี่น้อง มาลองเบิ่งได้ที่หน้างานได้เลยพี่น้อง รถอยู่ที่บ้านโนนเสาขอน ดอนเขืองครับพี่น้อง ดอนเขือง อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครครับ นี่ครับ FC ท่านไหนสนใจครับอยากได้ นี่ครับ ทางผม ผมว่านี่ FC ต้องมาเบิ่งแมคโครจังซี่พี่น้องมาเบิ่งการใช้งานใช้การครับว่ารถเพิ่นสิดีปานใดครับ เครื่องเพิ่นสิดีบ่ปั๊มเพิ่นสิดีบ่นี่ต้องมาเบิ่งการใช้งานจังซี่พี่น้อง มาเบิ่งการจกการใช้งานว่ารถเพิ่นสิคล่องปานใดพี่น้อง อันนี้โชคไทยสิเอาจกขี้ดินครับพี่น้องเอาไปสวมสระครับพี่น้องสวมสระ เบิ่งครับพี่น้องไปสวมสระ FC ท่านไหนครับอยากได้แมคโครมือสอง ราคา130,000ครับสามารถต่อรองได้ ครับ มี FC เพิ่นถามมาเยอะครับว่า สมมติจะส่งเอาแมคโครอยากได้แมคโครแล้ว ส่งสามารถส่งได้บ่พี่น้องก็ส่งได้ครับ ส่งได้แต่ที่เป็น ตามรถสไลด์ครับพี่น้อง ให้ FC ท่านไหนครับสนใจอยากได้แมคโคร ไปใส่การใส่งาน แบบคุ้มๆหาเงินหาคำได้หลายๆครับพี่น้องเบิ่ง ครับต้องมาเบิ่งรถจังซี่พี่น้องมาเบิ่งการใช้งานใช้การเพิ่นครับพี่น้อง มาเบิ่งการใช้งานในพี่น้องว่ารถเพิ่นดีปานใดพี่น้อง เบิ่งครับพี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวไป FC ท่านไหนสนใจครับอยากได้แมคโคร ปั๊มแห่งดีพร้อมครับพี่น้องปั๊มแห่งดี หมอใหญ่บูมอาร์มนี่บ่มีดามครับพี่น้องบูมอาร์มบ่มีดาม ตัวเดือดแห้งปั๊มแห้งครับพี่น้องคันนี้ เอวดีพร้อมครับ ให้ FC ท่านไหนสนใจครับอยากได้เอาไปใช้ การใช้งานเบิ่งครับแบบคล่องๆครับพี่น้องเอาไปแบบผมมาเอาไปนี่พร้อมจบครับพี่น้องอาจารย์บีเติมน้ำมัน ลุยได้เลยพี่น้องอาจารย์บีเติมน้ำมัน ครับพี่อาจารย์บีเติมน้ำมันนี่ว้ายยาวเลยพี่น้องหาเงินหาคำแบบ มันมานี่ผมว่าจะได้เงินได้คำครับพี่น้องเอาไปนี่ หาเงินหาคำนี้มันครับพี่น้อง ปั๊มมึงก็ดีครับเบิ่งงัดหินก้อนครับพี่น้องเบิ่ง เป็นงานหินก้อนขึ้นมาเพื่อจะไปสมสระครับพี่น้องสมสระ นี่ครับ นี่ครับ เบิ่งครับงัดหินก้อนเลยพี่น้องเบิ่ง ก้อนบักใหญ่ๆเลยพี่น้อง FC ท่านไหนครับสนใจ เอาไปใช้งานใช้การครับพี่น้อง รถอยู่ที่บ้านโนนเสาขวัญนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ รถอยู่ที่บ้านโนนเสาขวัญ ดอนเหลืองครับ อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครครับ ของดีราคาถูกโชคไทยครับพี่น้อง ถ้าอยากได้รถมาเบิ่งอยู่ที่บ้านโนนได้ครับพี่น้อง บุบอาร์มนี่บ่มีดามครับ ปั๊มดีเครื่องดีครับ พร้อมใช้งานใช้การได้เลยพี่น้อง ราคา 130,000 สามารถต่อรองได้ ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์โชคไทยด้วยครับพี่น้อง อย่าลืมไปติดตามรูปใหม่นะครับ